สวัสดีครับ หาหายไปกันไปนานมากเลย วันนี้วันนี้ช่องไผ่แพ Channel จะพาทุกคนไปดูหมู หมูพันธุ์พื้นบ้านนะครับผมผมเอามาเลี้ยง เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ นี่เป็นป่ามันนะครับผมนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่เป็นป่ามันที่ผมทำเองไปเลี้ยง ที่ทำมานะครับผมป่ามันที่ทำมานะ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว นี่ครับผมหมู หมูป่าหมูป่า หมูป่าพันธุ์พื้นบ้านหมูหมู อ่าครับผมนี่วิธีการจัดการของผมอ่า <laughs> นี่ครับผมห้าตัวนะครับเอามาเลี้ยงตัวละหนึ่งพันบาทตอนนี้ได้สองเดือนแล้วนะครับ นี่ครับผมนี่ครับผม นะครับผมครับผม นี่เป็นหมูที่ผมเอามาเลี้ยงนะครับ ได้สองเดือนเรียบร้อยแล้วนะให้อาหารพร้อมกินนะ ตัวนี้ โอ้ย <laughs> อ่านะครับทีอันนี้ก็เป็นเอามาเลี้ยงใหม่นะอันนี้เป็นหมูป่า พันธุ์แท้เลยนะนี่ หมูป่าพันธุ์แท้เลยนะครับนี่โอเค อันนี้เอามาเลี้ยงได้นานแล้วเป็นพี่เขาแล้วนี่ตรงนี้เป็นพี่เขาแล้ว อ่านี่นี่ หมูป่าหมูป่านะครับหมูป่านะ ป่านะครับ หมูป่าครับผมนะ ดูดูมันร้องดูมันร้อง นี่ให้อาหารกินไปแล้วครับตอนเช้านะยังร้องกินอีกอยู่ขออ้อนวอนกินอีกอยู่ เอาเงียบโอเคนี่ ครับหมูนะครับผม ดูดูวิ่งกันวุ่นวายไปเลยครับผมวิ่งกันวุ่นวายเลย โอ้ตรงนู้นมันไปฉี่แล้ว อ่า อันนี้ให้อาหารกินแล้วนะครับนี่แล้วก็เก็บยอดกระถินมาให้กินเนาะ ยอดกระถินอ่อนๆเอามาให้เขากินเนาะครับเนาะ อันนี้กินเก่งมากครับผมดูท้องดูไส้ดูพุงเขาครับผมอ้วนมากดูครับผม ดูท้องดูไส้ดูพุงเขา อ้วนจริงๆอ่า ผมเดี๋ยวอันนี้เอาไว้สั้นๆก่อนเนาะเดี๋ยวผมพาไปอัปเดตอย่างอื่นต่อดีกว่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงนะครับผมเดี๋ยวกลับมาแล้วเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาต เล่นกับหมูก่อนนะครับผมเกี่ยอาหารหมูก่อนนะครับดูครับผม โอ้ ดูนะครับดูนะครับ อันนี้ครับไว้เท่านี้นะครับไผ่แพร Channel เดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ เออ หมูมันกัด สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูหมูที่แสนสนนะครับผม ดูดูมันซนมากๆเลย